หยุดยิงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ยินดี ไทยก็รับแต่ขออย่าคืนคำนะไอ้นี่มันใส่ร้ายประเทศไทยตลอดเลย มันบอกว่าประเทศไทยอย่าคืนคำดูมันพูดเนี่ย คนที่คืนคำคนที่สตอเนี่ยมันคือใครก็คือมันไงไอ้สองพ่อลูก นะครับ มันเขาเรียกอะไร โกหกรายวันจริงไหมครับ อืมนะครับบางคนบอก ทนายหน้าสวยจังครับอืมนะครับหลายๆคนบอกยังไม่คุยนะ นะ เอฟ ซี พี่กุ้งเขาไม่อยากคุยนะครับ อาจารย์โดนแอป ซะขนตางอนเลยหน้าหวานเลยครับไม่ได้โดนนะครับ เพจพี่กุ้งเขาก็จะเป็นแนวๆนั้นนะสายหวานของเราเนี่ยสายโหดเหี้ยม นะครับคนละอย่างกันก็มายืมเขาอะยังไงกดติดตามเพจเขาด้วยนะ นะครับคนดูตอนนี้ก็เยอะอยู่นะ อาจารย์หน้าปากแดงเลยอ๋อครับครับก็ดูแปลกๆไปบ้างมันจะได้ดูสดชื่นนะ ปกติเหี่ยวย่นตามภาษาคนแก่นะ นะครับนะนะครับนะ ตอนนี้เขมรยังยิงไม่หยุดเลยครับ เห็นใจประชาชนน้องๆทหารที่เสียชีวิตแล้วประเทศเราจะได้อะไร นะครับนะนะทางแอปฟ้าก็บอกว่า ไอ้วุ้นเส้นมันคบไม่ได้อ๋อนะครับตอนนี้คนไทยก็ไม่ค่อยชอบกินวุ้นเส้นแล้วครับเวลาสั่งอะไรเขาถามเอาวุ้นเส้นไหมไม่เอา นะครับพอพอเดี๋ยวนี้วุ้นเส้นไม่ค่อยกินนี่เมื่อวานนี้ก็มีวุ้นเส้นนะ นะครับนะก็มีคนเอ่อเอาวุ้นเส้นไหมคะไม่เอาตอนนี้คนเริ่มไม่ค่อยกินวุ้นเส้น นะครับนะ นะครับยึดได้ไหมอาจารย์เขมรยึดไม่ได้หรอกครับยึดไปเดี๋ยวมันก็ไปร้อง ยู เอ็น นะครับนะนะเอ่อทักษิณก็บอก ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อ จักรภพก็บอกว่าคุณเซน ผมไม่ใช่พ่อคุณเซนนะครับเพราะว่าทั้งลูกพี่ลูกน้องก็ลีลาการนำเสนอก็จะคล้ายๆกันไม่ใช่พ่อนะครับอืม นะดูอยู่สุโขทัยเป็นไงดีไหมครับนะครับ ไม่เชื่อไม่ใช่เรื่องทะเลาะกันสองตระกูลอย่ามั่วอ๋ออันนี้ก็ เอฟ ซี ชินวัตรเข้ามาแล้วไม่ใช่เรื่องทะเลาะกันสองตระกูลอย่ามั่วก็คือ เอฟ ซี ของ นะ พี่เหลี่ยมเขาเข้ามาด้วยนะครับเราก็อ่านให้กับอของพี่เหลี่ยมเขาด้วยนะครับ นะครับอเมริกาอย่ามายุ่งอ๋อ อันนี้ก็เป็นความเห็นต่าง นะครับธรรมดาครับ เอฟ ซี พี่เหลี่ยมก็มา เอฟ ซี น้ำเงิน เอฟ ซี ส้มมาหมดเราอ่านให้นะครับ เอฟ ซี พี่เหลี่ยมอ่านไปแล้วนะฮะ นะครับ เราสู้ในฐานะปกป้องอธิปไตย ไม่มีสิทธิ์ไปยึดแผ่นดินเขานี่ใช้ได้เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่ามีเหตุมีผล นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปยึดแผ่นดินเขาไม่ใช่ ทำแบบนั้นไม่ได้จะทำแบบนั้นก็จะไม่มีใครที่จะมาคบเรา นะครับอ่านะครับ นครพนมฝนตกหนักอ๋อครับครับดูแลตัวเองด้วย อืม ไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ทั้งคู่อ๋อครับครับ พูดถึงทักษิณเดี๋ยวระวังเครื่องบินนะครับอ๋อ <laughs> ใหญ่เหลือเกินนะทักษิณนี่เป็นเจ้าของประเทศไง <laughs> ตำแหน่งก็ไม่มีทักษิณนี่อยู่ในประเทศไทยตำแหน่งเขาคือสทร บางวันก็เป็นเสมียน บางวันก็อะไรเป็นที่ปรึกษาลูก นะครับบางวันก็เป็นสทรคือสทรคือเผือกทุกเรื่อง บางวันก็เป็นเสมียนบางวันก็เป็นที่ปรึกษา บางวันก็บอกว่า ปัญหาในประเทศไทยมีเยอะถ้าผมไม่เสือกแล้วใครจะเสือก บางวันก็อวดเก่งผมไม่โง่ ตอนที่ผมหนีคดีไปดูไบผมกลับมาเพื่อนผมเป็นนักธุรกิจอยู่ที่สิงคโปร์บอกว่าคุณทักษิณถ้ากลับมานะ สิงคโปร์เหนื่อยแน่เลยสู้คุณไม่ได้เพราะคุณเก่งฉลาดมาก นะครับอืมนะครับบางวันก็บอกว่าประเทศไทยเศรษฐกิจอะไรต่างๆถ้าผมยังอยู่ แก้ได้หมดอืมนะครับบางวันก็ขี้โม้บางวันก็ขี้คุย นะครับนะเราก็ไม่รู้ว่าคุณทักษิณเนี่ยแกอารมณ์หลายขั้วหรือเปล่า นะครับแต่ละวันบางวันก็เป็นเสมียนบางวันก็เป็นสทร บางวันก็บอกว่ากลับมาจะเลี้ยงหลานบางวันก็บอกว่ากลับมาจะเลี้ยงลูก นะหลายๆคนก็ถามว่า คุณจะเอาอะไรกันแน่บางวันก็บอกแจกเงินนี่มันเป็นเรื่องปัญญาอ่อน นะเอ่อนะครับพอลูกสาวเป็นนายก พรรคพรรคของตัวเองมาเป็นนายกบอกแจกเงินนี่ดี เออผมก็งงกับคำพูดของคุณทักษิณนะ ตอนหาเสียงก็บอกว่าจะจับมือกับ นะพรรคส้มไม่จับมือกับสามปอ จะปิดสวิตช์สามปอพอได้รับเลือกตั้งก็ไปจับมือกับ สามปอเราก็ไม่รู้ว่า เอ่อความคิดของคุณทักษิณนี่แกเป็นยังไงหรือว่าอายุแกเยอะและจะแปดสิบ นะครับฝาก เอฟ ซี พี่เหลี่ยม เอฟ ซี พี่เหลี่ยมอยู่ในนี้นะครับ เอฟ ซี พี่เหลี่ยม เอฟ ซี คุณทักษิณลองลองช่วยอธิบายหรือว่า มันเป็นอะไร นะครับว่าทำไมมัน ในเวลาสถานการณ์เปลี่ยนไปมันพูดได้หลายอย่างอืมนะครับบางวันก็ตื่นขึ้นมา ทวิตบอกว่าไม่ต้องเจรจาหรอก เดี๋ยวสั่งให้ทหารนี่เป็นไง สั่งสอนฮุนเซนไปก่อนอ้าว ตกลงพี่เหลี่ยมเป็นเสมียนหรือเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นนายกหรือเป็นเจ้าของประเทศโพสต์มาบอกให้ทหารสั่งสอนเล่ห์เหลี่ยมฮุนเซนไปก่อน เอมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่ นะครับปัญหาระหว่างประเทศมันควรเป็นปัญหาของประเทศ ทำไปทำมาการทวิตเตอร์แบบนั้น ว่า ไม่ต้องเจรจาหรอก ให้ทหารสั่งสอนเล่ห์เหลี่ยมฮุนเซนไปก่อน นะ การโพสต์แบบนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าเราผูกใจเจ็บ สองพ่อลูกตระกูลฮุนเซน ใช่หรือไม่และจะบอกไม่เกี่ยวมันไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งสองตระกูลแต่สิ่งที่คำพูดกับสิ่งที่คุณแสดงออกเนี่ยมันย้อนแย้งกันครับฝาก เอฟ ซี พี่เหลี่ยมด้วย นะครับ เอฟ ซี พี่เหลี่ยมมายังครับ นะครับนะไปไหนแล้ว เอฟ ซี พี่เหลี่ยม นะครับนะอืมไปไหนหมด เอฟ ซี พี่เหลี่ยม บางคนบอกโจรกับโจรคุยกันใครเป็นโจรก็ไม่รู้นะผมไม่รู้นะ นะครับนะเมื่อวานเอาของไปบริจาคอะไรเนี่ยนะอืมเหมือนเมืองร้างอ๋อ แถวศรีสะเกษนะแล้วก็ฝากอินฟูนะครับ ตอนนี้อินฟูมันเยอะแยะไปหมดอ่ะ วันๆมันก็ไปทำอะไรแล้วครับรับบริจาคครับ แล้วก็เอาชื่อทหารไปหากินเอาชื่อประชาชนที่เขากำลังอพยพไปหากินแล้วก็รับบริจาค ตำรวจเขาก็ออกมาแล้วนะครับเตือนภัยบรรดาอินฟูทั้งหลายเอาชื่อทหารไปหากินเอาชื่อประชาชนไปหากินรับบริจาค แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะเอาเงินเอาทองไปใช้ส่วนตัวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากบริจาคเราก็ไปให้ทหารเอาไปให้ชาวบ้านโดยตรง นะครับเราไม่ต้องไปผ่านพวกอินฟงอินฟูอะไรต่างๆนะ นะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้แล้วก็มีพวกอินฟูสายกลางสายนักเลงสายอันธพาล นะครับนะชักชวนให้มีการ นะเกิดความเกลียดชัง นะครับทำให้คนไทยพวก นะครับพวกนักเลงอันธพาลอะไรต่างหัวไม้วัยรุ่น ไปทำร้ายร่างกาย นะ ชาวกัมพูชานี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตำรวจจะจับให้หมดนะฮะ นะนะครับทักษิณไป birthday สมควรไหมพี่น้องคิดว่าสมควรไหมนะ นะผมไม่อยากไปพูดถึงเขาเพราะว่า เอฟ ซี พี่เหลี่ยมเขาเข้ามาแล้วยังอ่ะ นะครับนะตะกี้ยังเข้ามา เอฟ ซี พี่เหลี่ยมนะมีรู้สึกเหลืออยู่คน นะครับ เอฟ ซี ที่พี่เหลี่ยมเนี่ยเข้ามาหนึ่งคนก็สมัยหน้ายังไงอย่าลืมไปเลือกพี่เหลี่ยมกลับมาใหม่นะ นะครับแต่ผมว่านะ ถ้า ถ้าพี่เหลี่ยมแล้วก็ลูกสาวของเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะสู้สองพ่อลูกเขมรได้นะสมัยหน้าผมว่าศูนย์พันเพื่อไทยแต่ถ้าเขาแก้ปัญหาอะไรนี้ได้นะก็ไม่แน่นะ นะครับนะไปไหนแล้ว เอฟ ซี พี่เหลี่ยมตะกี้ยังยังยังมาแสดงความคิดเห็นอยู่เลย สวัสดีครับอาจารย์และผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมีม็อบ อนุสาวรีย์ไหมอันนี้เราไม่ทราบเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปชุมนุมกันทำไมต้องไปถามเขาดูนะ ไปถามคุณสนธิดูว่าเราจะชุมนุมเพื่ออะไรไปยังไงนะครับเห็นได้ข่าวว่าจะขับไล่รัฐบาลขับไล่ ลูกสาวพี่เหลี่ยมนะครับ อืม นะครับอืมนะครับ มีคนตายตั้งเยอะแยะจะให้หยุดยิงกันยังไงนะครับ นะครับอืมเออนะฮะ นะครับนะ เอ่อนะครับมีอะไรก็แสดงความคิดเห็นกันมานะ เอฟ ซี พี่เหลี่ยมเข้ามาได้นะ เอฟ ซี เพื่อไทยเข้าได้เลยครับอยากจะฟังนะครับ พี่เดชานะครับถูกต้องครับอืมนะครับเนี่ยแสดงความคิดเห็นกันนะครับอาหารเวียดนามอร่อยไหม เอาตรงๆเลยนะอาหารของเขาเขาก็ดีนะอร่อยนะแต่ว่าผมไม่ชอบกิน อาหารมันจืดๆพวกเฝอพวกอะไรเงี้ย นะครับฟังจากไกด์เวียดนามเขาบอกว่า คนเวียดนามชอบกินเฝอเฝอที่เป็นเนื้อ นะครับส่วนเฝอที่เป็นไก่นี่ก็เอาใจนักท่องเที่ยวผมไม่ค่อยชอบกิน เอาอย่างนั้นแล้วกันนะผมไม่ชอบ นะครับชอบกินอะไรที่มันเป็นอาหารไทยอาหารจีนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยได้ นะรสจัดรสเผ็ดอะไรเงี้ยแต่ว่าอาหารเวียดนามมันจืด อาหารเขาดีอยู่แล้ว นะอย่าไปบอกเขาว่าอาหารเขาไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ดีไม่ดีเพราะว่าลางเนื้อชอบลางยาเพราะแต่ละคนชอบไปเหมือนกัน นะครับพี่น้องครับเลียงเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน นะครับอืม ช่องทนายคลายทุกข์หายไปไหนอะโดนโดนแบนเจ็ดวัน นะครับช่องทนายคลายทุกข์แล้วก็ช่องอะไรวะ เขาเรียกอะไรวะช่องทนายจุกรูก็โดนแบนไปเจ็ดวันเพราะวันๆเรามาคุยเรื่องพี่เหลี่ยมนี่แหละ นะคุยเรื่องพี่เหลี่ยมคุยเรื่อง นะวุ้นเส้นนี่แหละแม่งก็เสร็จเลย นะครับนะครับโดนแบนไปเจ็ดวันนะครับก็ต้องมายืม ช่อง ช่องของอพี่กุ้งเขาเนี่ยนะครับช่วยช่วยกันกดติดตามให้เขาหน่อยเขามีอยู่สี่หมื่นกว่า นะอืม อย่ากดกดหัวใจมันจะขึ้นมานะฮะเราก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเช้านี้ผมอยู่ที่ เกาะนะครับฟูกัว เกาะฟูกัวอยู่เวียดนามใต้นะก็อากาศดีครับอุณหภูมิก็พอๆกับประเทศไทย สามวันสองคืนอยู่ที่ฟูกัว นะไปนั่ง รถกระชงกระเช้าดู ทะลงทะเลอ่าวไทยนะครับนะครับฟูกัวก็อยู่ติดกับกัมพูชาใกล้ๆเกาะกูดเกาะอะไรเนี่ยแถวจังหวัดตราดนี่แหละ นะครับนะลักษณะคนเวียดนามก็คล้ายๆคนไทย แต่เขาอาจจะรายได้ต่ำกว่าเรา นะครับประเทศเขาก็อาจจะเจริญน้อยกว่าเรานะฮะ เขาก็สร้างเกาะสร้างตึกรามบ้านช่องมาขึ้นมาเพื่อให้มัน เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแต่ถ้าจะพูดว่าแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย นะครับผมว่าเอ่อของไทยเยอะกว่านะภูเก็ตสมุยอะไรต่างๆผมว่า ผมว่านะสวยงามกว่านะแต่ว่าเรามาดูเวียดนามมันก็แปลกตา นะเขาก็สร้างอะไรแต่อะไรขึ้นมาเยอะแยะ ให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเช่นสะพานจูบนะครับคิสบิดอืมนะครับมันอะไรต่างๆนะเยอะนะครับสวนสนุกวินวันเดอร์อะไรต่างๆทำให้มันดูเอ่อมีเครื่องเล่น นะครับแต่มันเหมาะสำหรับ นะ พาลูกพาเมียอะไรพวกนี้ไปมากมากกว่านะ แต่ที่ผมมาก็มีแต่คนแก่ๆกันเยอะหลายหลายหลายคนนะ นะครับนี่ก็ประมาณนี้แหละก็ดีครับมาต่างประเทศจะได้ลืมลืมวุ้นเส้นกันบ้าง เอ่อ อืมนะครับมีอะไรบ้างครับ ช่องนี้อาจารย์ดูดีกว่าช่องเดิมอ๋อ นะครับนะครับเวียดนามอีกหน่อยเจริญแน่นอนใช่ใช่ใช่ นะครับมงคลบอกเดชาทวายสบายดีนะสบายดีครับไม่ลำบากครับลำบากก็คงไม่ได้มานะ มิน่าแปลกตาฟิลเตอร์ฉ่ำนะใช่ใช่นะฟิลเตอร์ทำให้ดูหล่อไปเลย นะครับ ต้องตัดโอ้โหนี่ไปพูด ตัดแรงๆเดี๋ยวก็ต๊อกไอ้ ติ๊กต็อก ก็เล่นงานกูอีกนะครับต้องระวังนะอืมศรีสะเกษฝนกำลังตกเป็นยังไงบ้างช่วยรายงานหน่อยนะ แต่อย่าไปรายงานตำแหน่งนะครับว่าที่พักพิงอยู่ตรงไหนเดี๋ยววุ้นเส้นแม่งก็เล่นงาน อืม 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 นะครับไพศาลพืชมงคลบอก นะสันดานคนเบี้ยวเขมรเบี้ยวข้อตกลงหยุดยิงเหมือนอย่างเคยตามนิสัย นะครับอืมนะ นะครับหลังจากฮุนมาเน็ตโพสต์ด่วนเมื่อตอนตีหนึ่งว่าไทยเขมรตกลงหยุดยิงกันแล้ว ปรากฏตีสี่ครึ่งเขมรระดมยิงเข้ามายังประเทศไทยหลายจุด เมื่อเป็นเช่นนี้กองทัพไทยก็มีความชอบธรรมที่จะต้องตอบโต้ นะครับอืมนะฮะ นะครับนี่นะครับนี่ก็คือนายไพศาลพืชมงคลเขาโพสต์เมื่อสามสิบเอ็ดนาทีนะครับก็คือเมื่อตีหนึ่ง นะครับ ลูกชายฮุนเซนบอกว่าอะไร นะครับหยุดยิงแล้วอืมพอตีสี่ครึ่ง ระดมยิงนี่แหละเขาเรียกว่า สันดาน พ่อลูกเขมร นะครับส่วนนิสัยของพ่อลูกไทยจะเป็นยังไงก็พี่น้องประชาชนคิดไปเพราะ นะครับนิสัยของพ่อลูก พี่เหลี่ยมเนี่ย นะครับเป็นยังไงก็ลองดูไปนะครับ เอฟ ซี พี่เหลี่ยมหายไปไหนไปแล้ว ความขัดแย้งต้องเจรจา อืม นะ เขมรไร้สัจจะอืมนะครับนะครับนะ Good morning นะครับนักท่องเที่ยวในเวียดนามมากกว่านักท่องเที่ยวในประเทศไทยไหมครับ คุณสุทินก็ ก็ที่นี่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็ระดับหนึ่งพอสมควรแต่คิดว่าอาจจะเยอะกว่า เพราะว่าเขาก็มีการประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยวเต็มที่มียูทูบเบอร์มีอะไรต่างๆเยอะนะฮะอืม มีอะไรบ้างนะครับ มาเลเซีย ชุมนุมไล่เพื่อนพี่เหลี่ยมนะครับอันวาครับ นะกล่าวหาบริหารประเทศล้มเหลว แก้ปัญหาปากท้องไม่ได้เอาชิบหายแล้วเพื่อนซีพี่เหลี่ยมเลยเนี่ย นายอันวาอิบราฮิมนะครับโดนประชาชนขับไล่ครับ ให้ออกจากตำแหน่งนายก เพราะ นะครับแก้ปัญหาปากท้องไม่ได้นะครับนี่เพื่อนเพื่อนซีของพี่เหลี่ยมเลย พี่เหลี่ยมก็เหมือนกันแล้วก็ประเภทแบบคุยโม้โอ้อวด ผมไม่ได้โง่ ผมเก่งเรื่องเศรษฐกิจที่ผ่านมาผมใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับพี่เหลี่ยมแม่งพูดจนพี่เดนี่จำได้เลยแม่งพูดอะไรบ้างอะ ผมเก่งเรื่องเศรษฐกิจ แก้เศรษฐกิจปากท้องต้องเพื่อไทย นะประชาธิปไตยต้องกินได้อืมนะครับนะเอ่อแล้วก็อะไรเลือกเพื่อไทยแก้ได้ทุกอย่างผมไม่ใช่คนโง่อืมเอ่อนะครับแล้วก็อะไรเนี่ย เอ่ออะไรวะสิงคโปร์ยังต้องกลัวผมเลยอืมนะผมอยู่ทุกคน ถ้าผมไม่เสือกแล้วใครจะเสือกทุกอย่างมีทางออกไม่ต้องห่วง ถ้าผมอยู่สามารถแก้ได้ปัญหาชายแดนและและปัญหากรณีพิพาท ระหว่างไทยกับเขมรไม่มีสงครามแน่นอนครับ เชื่อผมเถอะครับไม่มีสงครามแน่นอนครับจะไม่มีการรบราฆ่าฟันกันเชื่อผมครับ นะครับเอ่อเอ่อผมก็อยากจะบอกว่าผมเชื่อคุณเหลี่ยม และลูกของคุณเหลี่ยมนะครับเชื่อทุกอย่างเลยแต่ว่าทำไมเวลาพูดแล้วมัน มันก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมอะนะในฐานะผมเป็นนักกฎหมายเนี่ย นะนักกฎหมายเขาบอกว่า นะครับเหตุการณ์เดียวกันต้องมีนัยยะเดียวกันไม่ใช่เหตุการณ์เดียวกันมีสองนัยยะ นะครับเรื่องเดียวกันเนี่ยมันต้องมีความหมายเดียวไม่ใช่ว่าพอเวลาตื่นเปลี่ยนไป นะพูดอีกอย่างแบบนี้เขาเรียกว่าการพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยเราก็ไม่รู้ว่าพี่เหลี่ยมและลูกสาวพี่เหลี่ยมนี่มันยังไงกันแน่พี่น้องประชาชนคิดว่าอะไร นะครับนะนะครับนี่ก็เพื่อนสนิทเลยนะเนี่ย เอาวาเนี่ยเพื่อนสนิทของพี่เหลี่ยมนะ เนี่ยประธานอาเซียนเนี่ยโดนประชาชนไล่แล้วครับ แก้ปัญหาปากท้องไม่ได้คุ้นๆเลยนะเหมือนพี่เหลี่ยมนะพี่เหลี่ยมแกก็บอกโอ้ย แก้ปัญหาเศรษฐกิจต้องผมเลยประเทศไทยปัญหามันซับซ้อน นะผมไม่โง่ มีผมอยู่ทั้งคนไม่ต้องกลัวครับนะครับเวลาขึ้นเวทีอะไรต่างๆพี่น้องไม่ต้องกลัวครับ นะครับมีผมอยู่ทั้งทั้งคนเพราะผมนี่แม่งเหลี่ยมสุดแล้ว นะครับฮุนทรงฮุนเซนเนี่ยไม่ทันผมหรอกแต่สุดท้ายบอกอะไรฮุนเซนแม่งหักหลังผม แม่งเล่นลูกสาวผมยับเลย แอบอัดเสียงโอ้โหปล่อยลูกสาวผมยับเลย นะฮุนเซนแม่งเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมฮุนเซนบอกก็ ก็มึงก็คบกับกูมาตั้งสามสิบกว่าปี ถ้ากูเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมเป็นคนที่ชอบหักหลังคน นะและไอ้ที่มึงคบกูเนี่ยมึงศีลเสมอกันหรือเปล่า โอ้โห ฮุนเซนนี่แม่ง ตอกมาในแต่ละดอกนี่เจ็บกระดองเหลี่ยมเลย นะครับถ้ากูเป็นคนไม่ดีแล้วมึงคบกูได้ยังไงตั้งสามสิบปีฮุนเซนถามแล้วมึงกับกูศีลเสมอกันไหม นะครับฮุนเซนบอกกูรู้นะเนี่ยเหลี่ยม ความลับของมึงที่ผ่านมาเนี่ย มึงหักหลังแม้กระทั่งพวกเดียวกันมึงจะปลดอนุทินบ้างอะไรบ้างนะครับฮุนเซนแม่งแฉพี่เหลี่ยมพี่เหลี่ยมบอกไม่จริง ไอ้วุ้นเส้นเนี่ยเป็นคนที่คบไม่ได้อืมนะ นะครับนะผมว่า ไอ้สองพ่อลูกเขมรกับสองพ่อลูกไทยเนี่ย ศีลเสมอกันหรือเปล่าเราไม่ทราบนะพี่น้องคิดดูนะ แม่งคบกันได้สามสี่สิบปี นะเหลี่ยมออกจากคุกมาไปนอน อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจกลับถึงบ้านปุ๊บวุ้นเส้นแม่งมาถึงบ้านเลยนั่งถ่ายรูปเลยวุ้นเส้นบอก พี่น้องชาวไทยที่เคารพครับศาลไทยที่เคารพครับพี่พี่เหลี่ยมนะตอนนั่งคุยหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักพอจะถ่ายรูปแม่งเอา ปลอกคอมาใส่เลย นะครับนะปลอกคอแล้วทำเป็นป่วยนะครับ นะนะครับวุ้นเส้นแม่งบอกพี่เหลี่ยมนี่ชอบโกหกศาลบอกศาลด้วยนะว่าพี่เหลี่ยมโกหกผมเนี่ยเป็นพยานได้เลยให้ศาลฎีกาออกหมายเรียก นะครับวุ้นเส้นมาเป็นพยานยืนยันเลยพี่เหลี่ยมแม่งโกหกศาลนะครับเราก็ไม่รู้ว่า ไอ้คนแก่สองคนนี้มันคบกันได้ไงบางคนก็บอกศีลเสมอกัน บางคนก็บอกว่าเราไม่รู้อะไรไงสองคนนี้มันเป็นยังไง นะครับนะมันพอกันนะคบกันได้สามสี่สิบปี นะครับลูกสาวคุณคุณเหลี่ยมก็บอกว่า uncle อยากได้อะไรก็บอกหลานนะมันโอ้โหผมดูแล้วมันน่าจะพอกัน แล้วบอกว่ามีปัญหาทะเลาะกันเรื่อง call center นะมีปัญหากันเรื่องมิจฉาชีพปราบปรามมิจฉาชีพมีปัญหาเรื่อง นะครับ Entertainment Complex สมมุติว่ามันมีปัญหาจริง การสนทนาระหว่างแพทองธารชินวัตร กับสมเด็จฮุนเซนมันก็ต้องมีข้อความว่า เฮ้ยยังไงเรื่อง call center อย่าปราบหนักนะมันกระทบกับกัมพูชา <coughs> มันกระทบกับรายได้ของกัมพูชาสมมุติมันมีจริงมันต้องปรากฏอยู่ในคลิปเสียง <coughs> อันนี้คือหลัก หลักกฎหมายนะ แต่ปรากฏว่าการเจรจาเรื่องปัญหาชายแดนระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับแพทองธารชินวัตร ไม่มีการคุยเรื่องการ การให้เบาๆหน่อยเรื่องการปราบปราม call center ในเขมร และไม่มีการพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ Entertainment Complex ว่า นะครับ นะประเทศไทยอย่าสร้าง Entertainment Complex เพราะมันจะมันจะแย่งลูกค้าของเขมรไม่มีเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคิดว่าแพทองธารโกหก หรือว่าสมเด็จฮุนเซนโกหกกันแน่ นะครับในเมื่อ แพทองธารไปกล่าวหานะครับนะครับแพทองธารไปกล่าวหากัมพูชาว่าไม่พอใจเพราะแพทองธารปราบปรามคอลเซ็นเตอร์และมิจฉาชีพในกัมพูชาซึ่งเป็นรายได้หลักของกัมพูชา แต่ปรากฏในคลิปเสียงการสนทนาระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับแพทองธารไม่ปรากฏ การสนทนาเรื่องการปราบปรามมิจฉาชีพแต่อย่างใด และไม่ปรากฏการสนทนาเกี่ยวกับเรื่อง ให้ยกเลิกโครงการ Entertainment Complex นะครับ เขาเอาคลิปการสนทนาระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับแพทองธารซึ่งสมเด็จฮุนเซนตั้งใจในการที่จะบันทึกเสียง ตั้งใจในการบันทึกเสียงแต่ปรากฏว่าไงไม่มีเลย เราก็เลยสงสัยว่า นะครับทักษิณชินวัตรแพทองธารชินวัตร นะสองพ่อลูกพี่เหลี่ยมประจำประเทศไทยเนี่ยพูดจริงหรือเปล่า ไอ้เรื่องว่าที่ว่า ฮุนเซนไม่พอใจเรื่องการปราบปราม คอลเซ็นเตอร์อย่างหนัก ทำให้เสียผลประโยชน์หรือการการมามีนโยบาย Entertainment Complex จะแย่งลูกค้าของเขมร ผมว่าพี่น้องว่าใครโกหกครับ นะ ไอพ่อลูกเขมรหรือพ่อลูก อ่าของไทย พี่น้องว่าไง นะครับ นะ ผมว่ามันไม่ใช่นะนะเราไม่รู้ว่ามันทะเลาะกันเรื่องอะไรไอ้ไอ้สองพ่อลูกไทยกับสองพ่อลูกเขมร นะครับลองคิดดูแล้วกันน่ะ เวลาไปขึ้นศาลเนี่ยผมในฐานะเป็นทนายความเขาก็ต้องดูจากเออถ้ามันทะเลาะกัน และปัญหาการปราบคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันทำให้เขมรเดือดร้อนรายได้หายเนี่ย มันก็ต้องมีการพูดคุยในการในการเจรจาในการพูดคุยมันก็ต้องปรากฏในคลิปแต่นี่แม่งไม่มีเลยอ่ะ <coughs> นะครับบางคนบอกนิสัยและ สันดานพอกันอ๋อ นะเขาคุยกันเรื่องแก๊สในทะเลแถวเกาะกูดหรือเปล่าอ่าผมไม่ทราบ อืมเพื่อนกัน กลัวว่าจะเป็น หุนชินการละคร ไม่เชื่อ ทั้งสี่พ่อลูก นะครับเขาจะยึดทรัพย์สินนักการเมืองที่ไปฝากไว้ในกัมพูชาหรือเปล่าไม่รู้ สัจจะไม่มีในหมู่โจรผมไม่รู้ว่าใครเป็นโจรนะ นะครับ เหลี่ยมก็อยากจะเป็นเหมือนวุ้นเส้น ควบคุมประเทศเบ็ดเสร็จยาวนาน เพราะวุ้นเส้นเนี่ยควบคุมเขมรมา สามสี่สิบ ปีคนเขมรอดอยากดูนะฮะเมื่อวานดูข่าวแจกไข่คนละลูกไงอืมอืม นะครับเนี่ยรายงานข่าวเนี่ยครับห้าสิบเอ็ดนาทีตีสี่ตีสี่ครึ่งเขมรเปิดฉากยิงทหารไทยที่นะครับปราสาทตาควายวันที่สี่เสียงปืนเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว เขมรมันไม่สนใจคำพูดพ่อใหญ่ทำ นะมันไม่สนใจเลย นะครับพี่น้องคิดอย่างไร นะครับเนี่ยบางคนบอกจุดๆโกหกล้านเปอร์เซ็นต์ วุ้นเส้นมันอัดเสียงตั้งใจปล่อย มันเลยระวังคำพูดอ๋อนะครับนี่ก็เป็นความเห็นนะก็เรียนเชิญ เอฟ ซี พี่เหลี่ยม เอฟ ซี พี่ไทยเข้าแสดงเพื่อไทยแสดงความเห็นนะ ทำไมทักษิณกลับมาประเทศไทยวุ่นวายทันที นะครับ นะครับก็ สองตระกูลนี้มีผลประโยชน์ซับซ้อนกันอย่างมหาศาลหรือเปล่าครับ นะพี่น้องประชาชนก็ว่ากันนะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายนะครับก็นะอินบง inbox อะไรกันได้นะครับก็ได้ยินดีรับใช้นะครับ อืม นะครับ อืมนะครับ นะครับนี่เขาพูดถึงพ่อจะกลับวันไหนเสียงของลูกสาวถามพ่อนะครับนะพ่อต้องไปรบครับ อืมทุกคนก็ การไปรบไปชายแดนมันก็ต้องเสียสละ อืมอืมนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อเช้านี้เราก็ดูแล้วก็นะอืม นะ นะครับตีหนึ่งบอกว่ายุติสงครามแล้ว พอตีสี่แม่ก็ส่งทหารไปไงยิงเลย นะคำเอ่อไอ้วุ้นเส้นเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไร เอ่อคบได้หรือเปล่าพี่น้องประชาชนก็ลองคิดดูแล้วกันนะ นะครับไข่หนึ่งฟอง ทานแบบไข่ลวกได้หนึ่งคน อ๋อ จุกรูนะ นะครับเดี๋ยวเราจะใกล้พอแล้ว อืม เออ นะครับกองบินหนึ่งโคราชอะไรเนี่ยครับเปิดระบบแอนตี้โดรนแบบเต็มระบบรัศมีเก้ากิโลต่อต่อเอ่อป้องกันนะ อืมนะครับ อืม ทางลงเขมรแต่กลับดักไทย หยุดยิงทันทีโดยอเมริกากลายเป็นทางลงให้เขมรไม่ต้องเสียฟอร์ม เพราะไทยเพราะไม่ต้องเจรจาหยุดยิงเหมือนปีห้าสี่ ขณะที่ฝ่ายไทยจำเป็นต้องหยุดยิงเพราะโดนบีบเรื่องภาษี นะครับนะนะก็ดูกันต่อไปนะครับไม่รู้จะยังไงนะ อืม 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 นะครับนี่หลายๆคนก็ยกย่องชื่นชมนายเชิดชัย นะครับ นามสกุลอะไรในไข่ไวยวิทย์ทูตไทยประจำ ยู เอ็น แถลงอย่างละเอียดถี่ถ้วนหักล้าง คำโกหกสตรอเบอรี่ของเขมรทำให้ไทยได้ นับแปดในยกแรกอืมนะครับ นะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดูหลักฐานนะ หาว่าเราไปถล่มนั่นถล่มนี่ นะครับไปยึดอะไรปราสงปราสาททำลายโบราณสถานทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับชาวโลกเขาถามว่า ไหน พี่เหม็น พี่เหม็นครับขอดูหลักฐานหน่อยประเทศไทยไปยิงพลเรือนคนไหนเสียชีวิตเหรอครับ ไหนเอาศพมาดูหน่อยแม่งไม่มีครับ fake news ทั้งนั้น เหม็นแม่งโกหกอะพอเอาเข้าจริงๆไหนครับ ประเทศไทยถล่มปราสาทเสียหายโบราณสถานเสียหายไหนครับไม่มีครับ นะครับนะนะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพิสูจน์กันด้วยหลักฐานจริงไหมครับท่านทนายชัยยานะเข้ามานะครับ นะครับอืมนะฮะ อืมมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะ อืม อืมนะครับนี่ก็เรื่องราวเช้านี้นะเดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้ว อืม นะครับ ก็คือหลักๆประมาณเนี้ย นะก็คือง่ายๆอเมริกาก็พยายามจะบอกให้ไทยกับเขมรหยุดยิงถ้าไม่หยุดยิงกูจะไม่เจรจาภาษีกับมึง ถ้าหยุดยิงกูก็ได้อ่ารางวัลโนเบล ภาษีก็เจรจาได้เขมรก็มีทางลงไทยก็ได้ลดภาษี นะพ่อใหญ่ทำก็ได้รางวัลโนเบลเรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่นี้ ก็คือสรุปทุกประเทศแม่งก็ต้องเอาผลประโยชน์ของประเทศมันเป็นหลัก นะครับทั้งอเมริกาทั้งเขมรทั้งไทย นะครับส่วน พี่น้องคนไทยก็ต้องดูกันต่อไปเพราะตอนนี้ก็ต้องอพยพ อะไรต่างๆนะครับ นะฮะก็เรื่องราววันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทหารไทยปลอดภัยนะครับวันนี้คงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพี่เด นะครับก็ต้องออกไปเที่ยวนะฮะมีอะไรคืบหน้าก็มาเจอกันต่อกราบขอบพระคุณเช้านี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนาในวันหยุดนะครับ นะครับสวัสดีครับ